แล้วดวงที่ออกก็คือ <laughs> เลเวลสุดท้ายขอแค่รอบเดียวชนะ
ข้าบันบันจะต่อยทะลุทะลวงทุกสิ่งแม้ว่าจะเป็นตูดที่เคลือบเหล็กกล้า
บ้าน่ะงั้นฉันจะส่งเจ๊ไปแกช่วยต่อยเจ๊ก่อนได้ไหม
ประทับใจ
บ้ากะบ้าน่ะบ้าบอบ้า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 คนผีทะเล ความทรงจำย้อนคืนมาทุกคนคือมันผ่านมานานแล้วอะแต่ว่าพอผมเห็นศัตรูชุดนี้ปุ๊บใช่เลยกูแพ้ด่านนี้ทีมที่จัดมาจะมีราเมงตัวนี้จะคอยรับตีแล้วก็จะมีแมวเศรษฐีตัวนี้จะเพิ่มการเงินแมวไข่ เอ็ม เค ที พายพายสามตัวนี้ตัวไหนจะรอดก็ได้เว้ย เอาไปตบกะปิปลาร้า จัดทีมมามากมายสุดท้ายรอดสองตัวมาดูกันว่าแคนแคนเลเวลห้าสิบกว่าเนี่ยจะไหวหรือเปล่า ส่งตัวอะไรตัวแรกดีวะ เอาไปเลย unit ศูนย์แปดดวงไม่ให้เลยอะแต่ว่าผมณปัจจุบันนี้มันจะต้องดีกว่าตัวผมณปีที่แล้วอย่างแน่นอน ชนะได้เชื่อสิมั่นใจในผมสิคือด่านนี้ก็ปีปลาร้าแล้วก็แบบปลาหมึกเทวดามาเยอะไงไม่ไหวไม่ต่างกันเลยตัวผมตอนนี้กับตัวผมปีที่แล้ว ดวงเกลือเหมือนกันอ่ารอบนี้แหละชนะแน่นอนมีพายพายกับไข่แมวแมวสลามไปก่อนเลยปล่อยแมวสลามเยอะๆดีกว่าเอาไปชาย damage หรือเปล่าวะเออไม่น่าจะไหวนะเนี่ยไข่แมวไป ไม่ไหวแล้วอะอุ้ยปล่อยไปทำไมกังฟูเอ็กแมง โอ้โห เหลือเจ็ดสิบสี่อันจัดไปอู้แล้วใช้มงกุฎสามมันสมควรจะแพ้บ่อยๆไหมเนี่ยแมวรถไฟก่อนเลยสวย ใจเย็นๆเออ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 เจมิตามาดีกว่าเจมิตามาน่าจะแบบโอเคสุดเจไปก่อนเลยแมวสลามไปสวยมากแมวรถไฟปะ sniper สวยโอเคดีมาก sniper แมวรถไฟไป เอ็ม เค ที มาก่อนเลย เอามารับตีนกะปิปลาร้าแต่ไม่รู้ว่าจะสามารถรับตีน <laughs> โอ้ เออเอาไงดีอะ เหลือมงกุฎเจ็ดสิบเอ็ดอันถ้าเกิดว่าผมแพ้มันก็เสียสี่อะเปิด max เถอะเปิด sniper ต้องยอมตัดใจใช้ item ไว้ไม่อยากจะแพ้มากกว่านี้แล้วแพ้มากกว่านี้มันเปลืองมงกุฎอยู่ในระยะทำการของไซเบอร์แคทอยู่ไข่แมวไปแคนแคนไป เร็วๆดีมากอย่างนั้นแหละเจมิตามามาสองตัวช่วยกัน slow นโอไปหนึ่งทีแคนแคนไปจะต้องชนะดีรอบนี้ไข่แมวไป ใช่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 ตัวต่อไปเอาเป็นแคสลี่แล้วกันเพิ่มโอกาสในการชนะหรือว่าจะเป็นพายพายดีจะสู้กับปีปลาร้าไหวหรือเปล่าวะแคสลี่ก็น่าจะได้อยู่มั้งนะเร็ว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 เงินโอเคแคสลี่มาก่อนเลยดีมากแล้วก็พายพายปะนโอไปหนึ่งทีไข่แมวปะ healer ซีซีปะอ่าตอนนี้แบบเริ่มดันศัตรูกลับบ้านไปแล้วดีนะที่ตัดสินใจถูกรีบใช้ item ก่อนที่จะเปลืองมงกุฎไปมากกว่านี้และในที่สุดหลังจากผ่านมาประมาณแบบเกือบหนึ่งปีแล้วมั้งอาจจะไม่ถึงหนึ่งปีดี ผมก็สามารถแก้แค้นได้และได้ตาตำนานแมวหนึ่ง สีแดงแล้วก็เจออบอบ slow ตัวปัญหาน่าจะเป็นตัว slow เว้ย ด่านสี่สิบเอ็ดใช้มงกุฎแค่สองบ้าน่ะแล้วมันมาเร็วขนาดนี้เลยเหรอวะเนี่ยแล้วแมวเศรษฐีไปอยู่ทำไมข้างล่างแล้วน่ะบ้าบอโดนกบอบอบโจมตีอยู่พยายามปล่อยไข่แมวให้แบบเข้าไปข้างในให้ได้นีโอไปหนึ่งทีเจมิตามามาดีนะที่กบอบอบ damage มันไม่ค่อยแรงแมวกระดองมาไปยืนรับตีนให้ได้เว้ยอย่าให้มันแบบได้โจมตีบ้านฟรีแล้ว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 เจมิตามาครับรีบเดินขึ้นไปหน่อยเจนีโอไปหนึ่งทีผมช่วยเจได้แค่นี้ครับไปเร็วแมวกระดองโอเค มาดูกันสิว่าบ้านมาหรือว่าบ้านผมเนี่ยบ้านใครจะแตกก่อนกัน ไปเร็วไข่แมวไข่แมวรัวๆเอาไข่แมวไปจ่าย damage จากการวิเคราะห์แล้วนะทุกคนโอ้ กำลังจะบอกเลยว่าจากการวิเคราะห์เลือดป้อมแล้วนะน่าจะชนะ
โอ้แลดแลดเกมอาจจะเปลี่ยนเล็กน้อยนะ
ไม่น่าจะเล็กน้อยแล้วมั้งแบบนี้แมวกระดองไปอย่าได้ขาดเชียวนะอย่าให้กระดองแตกไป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  ตัวอะไรดีวะถึงจะชนะแรดไข่แมวก็ชนะอยู่เถอะเออไม่ต้องไปกังวลไปเร็วซากิซากิตีป้อมหรือเปล่าวะซากิเอาเร็ว ซากิจ๋าอัพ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  ไอ้เจ้ากบอบอบกระจอกนะด่านสี่สิบสองเจอตัวเอเลี่ยนเอาตัวชอบาเลียมาเลยดีกว่าเลเวลสี่สิบสองใช้สองมงกุฎจัดไปโอ้โห รอดเยอะอยู่ แต่ว่าเพนกวินมาเร็วเหลือเกิน ส่งทาซานไปก่อน หวังว่าทาซานจะช่วยนะน้องน้ำปะน้องน้ำเอาเร็วจอบาเลียมันนานเป็นไงเรา barrier แตกแล้วก็มาเลยนะเฮดิสเฮดิสคือป้อมปราการไร้การแตกพ่ายเฮดิสจะต้องนำชัยชนะมาสู่ผมได้อย่างแน่นอนบ้านอ่ะได้ตบบ้านมาแล้วเหรอกระจอกจังวะเฮ้ยชนะเร็วไปอ่ะ เลเวลสี่สิบสามเจอตัวเหล็กตัวจอ barrier ไม่กันเลยเอ้านุดไม่มี barrier เว้ยปล่อยทุกตัวเลยเฮ้ยยีราฟไงยีราฟยีราฟ ยีราฟฟาดเร็วอยู่ อืม โอ้โหเดี๋ยวนะแมวกระดองตัวแรกเลยตามไปด้วยแคนแคนเร็วๆตัวต่อไปต้องเป็นแบบแมวเป็ดแล้วแหละ สี่พันห้าร้อย ไปเลยเจ้าแมวเป็ดแมวกระดองไปเร็วเจ้าเป็ดฟาดไปอย่างนั้นแหละอย่างสวยนะตัวอะไรต่อดีเอมม่าก่อนแล้วกันเอาไปรับตีนคู่อากตะราชันตัวนี้ชนะเอเลี่ยนอยู่แล้วก็ไปเลยไลเดนไลเดนเทพจักรพรรดิตัวนี้ไม่ค่อยได้ใช้เลยตัวนี้จะ knockback สีแดงเอาชนะแล้วเหรอ ตัวแมวหนึ่งเลเวลสี่สิบสี่เจอเอเลี่ยนหนักมากก็ต้องมากันที่เซตเอเลี่ยนสิแล้วดวงที่ออกก็คือ <laughs> ชีวิตผมนี่อย่าได้ทำอะไรเกี่ยวกับดวงเชียวนะจะได้อะไรต้องทุ่มเทด้วยตัวเองเท่านั้นแหละพึ่งดวงไม่ได้เลยโดน warp รัวๆอดทนไว้ก่อน นีโอไปหนึ่งทีเฮ้ยดีนะที่เอาปืนนีโอแบบเจาะ barrier มาคือไม่มีตัวไหนที่มี skill เจาะ barrier เลยต้องเอา damage ตบเท่านั้นน่ะและดีที่แบบ damage แรงด้วย ชนะอยู่เว้ย ถึงดวงจะไม่ดีแต่ว่าสมองของผมน่ะยังดีอยู่แล้วก็ชนะมาได้ได้เรดาร์สามจัดทีมตามนี้ไปเลยเพราะว่าจะต้องเจอเข้ากับสีแดงแล้วก็ตัวเทวดาแล้วก็แบบแบะเลี่ยนแล้วผมนั้นโอ้โห นี่มันชายเหนือชายชายเหนือปาฏิหาริย์วีรบุรุษกลับชาติมาเกิดหนึ่งแสนล้านภพหนึ่งแสนล้านชาติก็ไม่อาจเอาชนะดวงที่ดีของผมได้เว้ย เดี๋ยวนะตัวเจาะ barrier ต้องเป็นตัวแรกเถอะตัวเจาะ barrier จ๋าตัวเจาะ barrier ตัวเจาะ barrier เจาะ barrier แบบแบะเลี่ยนไม่ได้ไม่มี damage ของแมวตัวไหนที่เจาะ barrier ได้เลยไซเบอร์แคท เออ talent นายเต็มแล้วนะเออผมจะไม่ปล่อยตัวอื่นผมจะให้ไซเบอร์แคทเป็นตัวเจาะ barrier เร็วๆเร็วๆไซเบอร์แคทฉันคาดหวังอยู่เอ๊ะหรือว่าแบบมันไม่ได้โดนโจมตีวะปล่อยทุกตัวไป เร็วๆดิไซเบอร์แคทฮัลโหลไซเบอร์แคทเฮ้ยถ้าอย่างนี้ก็ถือว่าดีอยู่นะเว้ยเพราะผมคิดว่าเดี๋ยวมันจะระเบิดตัวเฉือนมาเว้ย ผมจะต้องอาศัยจังหวะนี้ stack แมวเอาไว้เยอะๆเจมิตามะมา นีโอไปหนึ่งทีนีโอไม่สามารถทำอะไรแบบแบะเลี่ยนได้เลยแบะแบะนุชคือแบบว่านานเกินไปแล้วนะนุชคือไซเบอร์แคทมันโจมตีไม่โดนแบบแบะเลี่ยนเว้ยเพราะถ้าเกิดว่าอยู่ในระยะเนี่ยมันต้องมีโอกาสเจาะ barrier บ้างแหละ talent เต็มนะเว้ยปล่อยแมวเพิ่มไม่ได้แล้วเอา เอาโอ้ยดีนะที่แบบแบบแบะเลี่ยนฆ่าแมวไปได้หนึ่งตัว เกือบแล้วเกือบเข้าสู่ loop ที่ไม่สิ้นสุดแล้วไหมล่ะ เออไปเลยพายพายไซเบอร์แคทมาอีกหนึ่งตัวนีโอไปหนึ่งทีเพนงูป่ะ ตัวนี้อะไรวะเนี่ย มาลิ แข็งแกร่งกับตัวลอยช่างแม่งมัน
ทำไมแมวแกเยอะขนาดนี้ล่ะมนุษย์ ราชาปีศาจอย่างข้าเห็นแบบนี้ก็ว้าวุ่นเลย
ปล่อยเจมิตามะป่ะกะปิกะปิกะปิโอ้โหแม่งฟังมันโคตรเถื่อนไปเลย แบแบแม่งเอ้ยฝั่งมันจอบาเลียกระจุยกระจายเลย แบแบเลียนเศร้าใจด่านนี้มันก็มีดีแค่ป้องกันเท่านั้นแหละตาแมวตำนานสิบเอ็ดแล้วเลเวลสี่สิบหกเจอสีแดงแล้วก็สีดำแมวหมีสังหารตอนนี้เลเวลสี่สิบพร้อมลุยโอ้รอดเยอะอยู่แต่ดวงไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลย แมวเศรษฐีไปอยู่ด้านล่างเอ่อตัวที่พอจะแบกได้น่าจะเป็นพายพายแล้วแหละสวัสดีค่ะคุณมีพัสดุตกค้างค่ะนี่มันแก๊งคอเซ็นเตอร์นี่วะน่ารำคาญจริงๆเลยโทรมาอยู่ได้เอาแต่หลอกลวงเพื่อนร่วมประเทศอาชีพสุจริตไม่รู้จักทำ
Yes.
ด่านนี้ก็ไม่เท่าไหร่นี่เจอพลังคอเซ็นเตอร์แสนชั่วช้าเข้าไปได้ ซี พี ยู มาสาม เลเวลสี่สิบเจ็ดเจอเทวดาเซตปราบเทวดาของผมนั้น โดนสุ่มทิ้งแค่สองตัวเออเออเออจูเวนตัวแรกแล้วกันแมวเห็ดนั้นเป็น massive damage กับตัวเทวดาบ้าน่ะหมูกรอบอยากกินเห็ดจ้าส่งเห็ดมาให้หมูกรอบเดี๋ยวนี้โดนลด damage กระจุยกระจายเพราะว่าโดยอิทธิฤทธิ์ของหมูกรอบเอาแหละตัวต่อไปผมจะปล่อยเป็นแคสลี่จูเวนไปเพิ่มอีกหนึ่งตัวก่อนการเงินไม่ค่อยดีเลยฆ่าใครไม่ค่อยได้ เป๋าตุงปะ ในโอไปหนึ่งที จูเวนมาเพิ่มอีกหนึ่งตัว แล้วเรียบร้อยนะเคลียร์หมูกรอบไปได้ไปเจลิลินปะเจมิตามะมาเพิ่มอีกหนึ่งตัวแมวรถแห่ปะ
ป้าป้าสงสัยป้าเทวดาจะได้กลับสวรรค์
ตาแมวอูเบอร์สามเลเวลสุดท้ายมีแค่สี่สิบแปดด่านเองขอแบบรอบเดียวชนะเลยละกันเปิด max เปิด sniper จัดเต็มแล้วไปลุยกันเลยขอแค่รอบเดียวชนะ เอาชัยชนะจากผมไปเลยเถอะเอ้ยเดี๋ยวมีเจ้าหญิงยูริอยู่ถึงแม้ว่าจะยังไม่ปลุกพลังแต่ว่าก็ชนะตัวลอยได้นีโอไปหนึ่งทีตัวรับตีนฝั่งผมจะเป็นแมวดาวเทียมเว้ยแล้วก็เชลันนักล่าตัวนี้เก่งกับสีแดงแล้วก็เอเลี่ยนแล้วก็นี่เลยโซดอมถึกแล้วก็ knockback ตัวลอยน่าจะได้แหละมั้งนะ ไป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 ทุกตัวไปลุยได้เว้ยเจ้าหญิงยูริผมยังสวยนะนีโอไปหนึ่งทีถึงแม้ว่าจะยังไม่ปลุกพลังแต่ว่าก็ตายไปแล้ว
ถึงเวลาที่ข้าจะแก้แค้นแกแล้วแกเตรียมตัวตายได้เลยเจ้ามนุษย์ข้าบันบันจะต่อยทะลุทะลวงทุกสิ่งแม้ว่าจะเป็นตูดที่เคลือบเหล็กกล้า
บ้าน่ะงั้นฉันจะส่งเจ๊ไปแกช่วยต่อยเจ๊ก่อนได้ไหม
ประทับใจสุดยอดตัวตนแห่งความน่าตัวเมียและชั่วร้ายไม่มีใครเกินมึงแล้วมนุษย์
เจมิตามะเก่งกว่าฉันฉันก็ต้องให้เจ๊ปกป้องสิวะแล้วนี่มันอะไรวะเนี่ยทรงเหมือนจะแพ้แต่ว่าชนะเฉยเลยมีเจ๊สองตัวก็น่าจะชนะแล้ว
เฮ้ยมนุษย์อย่ามาดูถูกกันขนาดนี้ไว้มนุษย์อาเฮือ
ชนะเรียบร้อย master ที่แท้จริงได้ตามแมวระดับตำนานในที่สุดความแค้นที่มีมาอย่างยาวนานก็จบลงที่ตรงนี้ไม่มีด่านอะไรมาต่อแล้วด้วยตอนนี้มีเหรียญตาอยู่แปดสิบห้าเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ